เพิ่งจะได้เห็นแดด2 วันนี้แหละค่ะเพื่อนๆ แดดสวีเดน ดีใจหวังว่ามีแดดจะได้แต่งตัวสวยๆ แดดสวีเดนค่ะแดดอ่อนๆ ตอนนี้บ่ายโมง ไปกินข้าวจะเริ่มทำงาน เห็นแดด2 วันค่ะดีใจ <laughs> ตอนนี้บ่ายโมงค่ะบ่ายโมงจะไปทำงาน โอ้ดอกไม้ที่ตอมเส้นขึ้นสวยงามแล้วค่ะ เป็นบางที่